ฟุตบอลคิงคัพก็รู้กันอยู่แล้วว่าแต่ละทีมที่มาเนี่ยคือยอดทีมทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นทีมที่ดีระดับ top ของยุโรปเลยก็ว่าได้แล้วส่วนทีมเราเนี่ยก็เป็นสายเลือดใหม่ที่กำลังขึ้นมาแล้วก็ผสมกับ ตัวเก่าก็มีเป็นบางคนเท่านั้นเอง ก็ไม่ ได้หวังอะไรมากก็หวังถ้าเราจะได้ประสบการณ์จากตรงนี้แล้วเราจะสู้อย่างเต็มที่สู้เพื่อแฟนบอลของเรา
ทีมลงตัวมากน้อยขนาดไหนครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นนักเตะดาวรุ่งอีกส่วนหนึ่งก็กรอบมาจากซูซูกิครับด้วยตอนนี้ลงตัวมากน้อยขนาดไหน
ตอนนี้ก็ลงตัวมากน้อยแค่ไหนครับ ตอนนี้เราก็ได้อุ่นเครื่องมา2แมตช์ก็เราก็ได้รู้จุดแข็งจุดอ่อนของทีมเราเองเรายังไม่ได้มองทีมคู่ต่อสู้เลยเราพยายามปรับทีมเราให้เข้ากันให้ได้ซึ่งเด็กเยาวชนที่เข้ามาก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะอีกพอสมควรเหมือนกัน
โอเคครับฝากเชียร์ไอ้ฝาก แฟนบอลมาพรุ่งนี้หน่อย
ก็สำหรับแฟนบอลนะครับก็แน่นอนครับ กำลังใจเราอยู่ข้างสนามอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะสู้เพื่อฟุตบอล ถ้วยพระราชทานคิงคัพนี้ ถ้วยนี้ก็พูดอยู่แล้วว่าคิงก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองครับก็หวังว่าแฟนบอลชาวไทยที่อยู่ละแวกจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็คนจังหวัดเชียงใหม่ก็เข้ามาเชียร์ในสนามให้เต็มนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ